สวัสดีครับ สวัสดีด้วยชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหายหน้าหายตาไปนานกันเลยทีเดียวเนี่ยไม่ใช่หมายถึงเพื่อนๆนะผมเองเนี่ยแหละหายไปเรียกว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่งป่ะเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยที่ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับมีเป็นคลิปวิดีโออย่างเดียวเนื่องจากว่าผมบินไปเชียงใหม่มานะครับไปไกลกันเลยทีเดียวเนาะก็วันนี้กลับมาแล้วคิดถึงเพื่อนๆมากเลยไหนเป็นอย่างไรกันบ้างครับสวัสดีครับผมชอบ87ปุ่มครับสวัสดีน้องขัตติยะครับพี่นพ spoil ได้ไหมครับ Commart รอบนี้มีคอมเซ็ตอีวาขายไหม มีครับ เดี๋ยวจะมีคอมเซ็ต Evangelion ขายด้วย อันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันเลยฝากปรับ ISO สว่างนิดนึงนะครับ ดีจ้าหรือดีจ้านะครับ ผมอ่ะชอบพิมพ์ดีจ๋าครับ ผมไม่ชอบพิมพ์ดีจ้าติดเป็นนิสัยไปแล้วนะครับ รีวิวเสร็จแจกไหมครับ วันนี้ไม่ได้แจกครับ คิดถึงคุณนบที่สุดในจักรวาล โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีคุณวันชัยบัวใหญ่ สวัสดีคุณอานนท์ด้วยนะครับ ก็วันนี้วันอังคารปะน่าจะวันอังคารนะครับ เมื่อวานผมก็ไปไลฟ์มาที่สตูดิโอของทาง ASUS นะครับ เปิดตัวโน้ตบุ๊กไปใหม่วันนี้กลับมาไลฟ์ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเที่ยวมาเหรอ ผมไปเชียงใหม่ไปเปิดตัวเรียกว่าอะไรไปเปิด เขาเรียกว่าโรดโชว์นะครับ งานโรดโชว์เนาะตอนนี้กลับมาเรียบร้อย โอ้โห สวัสดีคุณไกด์อะไรอ่ะคุณไกด์นะครับ รอดูไลฟ์มาเนิ่นนานนะครับ สวัสดีครับผมก็ วันนี้ผมมีคีย์บอร์ด 1 ตัวแล้วกันที่เรียกว่าราคาถูกมาก สมัยนี้เนาะหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แบรนด์แข่งราคากันเยอะมาก Tsunami เป็นหนึ่งในนั้น ตัวคีย์บอร์ด MK เนี่ย ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ MK ตัวปกติที่ผมเคยรีวิวไป มันเป็น MK 61 MK 61 Pro และก็ MK 61 Max ผมเคยรีวิว MK 61 นะครับ กับตัว MK 61 Max ไป ซึ่งวันนี้มันจะเป็นตัว MK 61 Pro นะครับ จะมีความแตกต่างนิดเดียวเลยก็คือ จากตัว MK61 ที่มันเป็นคีย์บอร์ดแบบมีสาย Mechanical เปลี่ยน Keycap ได้เนี่ย มันทำให้เป็นแบบ Hot Swap นั่นเองนะครับ ไม่ชอบดีนะจ๊ะหรอครับ คืออะไรเอ่ย ทันไลฟ์ครั้งแรก คุณนบขี่มอไซค์ใช่ไหมครับ อ๋อ ไม่ได้ขี่มอไซค์ไปเชียงใหม่ครับ ผมไปขโมยยืมแอคเขาถ่ายรูปเฉยๆ ผมเป็นคนไม่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไกลๆนะครับ เคยขี่ตอนเด็กๆแบบ จากกรุงเทพไประยองไกลที่สุดแล้วก็แบบไม่ไหวแล้ว พอเหนื่อยนะครับ macro ปะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถ set macro ได้นะครับ เป็นในส่วนของตัว MK61 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ MK61 ตัวนี้เนาะ ก็กล่องเนี่ยจริง ๆ มันเป็นกล่องของตัว MK61 แต่จริง ๆ แล้วคีย์บอร์ดตัวนี้คือ MK61 Pro นะครับ เนื่องจากว่ากล่องเขาผลิตไม่ทัน เขาก็เลยส่งในส่วนของตัว Product กล่องตัวเก่ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับ macro เนี่ยเซตได้เขามีซอฟต์แวร์นะครับ สวัสดีครับ คุณนบขี้โกงอ่ะ เชียงใหม่ไม่มีหูฟังเขาเชียงใหม่มีหูฟังขาวๆสวยๆ ไม่ยอมบอกกันก่อนจะได้ตามไปด้วยโอ้โห ผมบอกได้เลย ใครไม่ได้ไปเนี่ยพลาดนะครับ แต่ถ้าสมมติใครเป็นคนเชียงใหม่นั้นอาจจะเคยเห็นหูฟังสีขาวจนเบื่อแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เสียงไม่ตรงกับภาพครับ จริงเหรอ เป็นอีกแล้วเหรอ เสียงไม่ตรงกับภาพ อาจจะ delay อยู่เสี้ยววินิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ Tsunami ไม่ได้ขี้เหร่แล้ว เดี๋ยวนี้ออกมาแต่ละอย่าง ก็ต้องบอกกันตามตรงเนาะ จากที่ผมได้สัมผัส Product ของ Tsunami มาน่าจะประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่า 4 ปีด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็ผมขอพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยว่า 3-4 ปีกว่าที่ผ่านมาของ Tsunami มีการพัฒนาค่อนข้างเยอะจริงครับ ก็คือวัสดุ material หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากยิ่งขึ้นทำให้วัสดุมันน่าใช้งาน แล้วก็ราคาเนี่ยยังคงเป็นมิตรกับคนไทย อันนี้ผมยังคงพูดเลยนะว่า Tsunami น่าจะเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าราคาไม่สูงนะครับ มีใครได้ซื้อคีย์บอร์ด Tsunami ไปใช้งานบ้างตัวที่เป็นแบบที่ผมเคยรีวิวไปล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นตัว MK61 MK86 หรือว่าตระกูลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นช่วงหลังๆที่ผ่านมา มีใครได้ซื้อไปใช้ไหม แล้วผมอยากจะรู้นิดนึงว่า feedback เป็นยังไง มีใครใช้แล้วเสียแล้วบ้าง หรือว่ายังใช้งานได้ปกติ ส่งเคลมอยู่ หรือว่าผมใช้งานมาแล้วไม่เจอปัญหาเลย อันเนี้ยผมอยากจะรู้ feedback จริงๆนะ เพราะว่า แต่ละอย่างแต่ละคนการใช้งานไม่เหมือนกัน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าใช้งานจริงๆ นานๆ มันจะเสียหรือเปล่า มันจะทนทานไหม เพราะว่าสวิชเขาก็ใช้เป็นสวิชของ Outemu นะครับ ผมมองว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันไม่ค่อยเสียอยู่แล้วแหละ ยิ่งพอมันเป็นแบบ hot swap ได้ มันถอดเปลี่ยนสวิชได้ อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ ใครภาพไม่ตรงจ่ายเน็ตเปล่า โอ้โห ใจเย็นนะครับ กด F5 ลอง refresh ดูนะครับ ไลฟ์เสร็จแจกไหมครับพี่ ตัวนี้ผมไม่ได้แจก วันนี้ไม่ได้แจกนะ วันนี้เราจะมารีวิวแบบพูดคุยนะครับ พี่ลองกล้อง GS 6 ยังครับ ยังครับ กล้องผมคงไม่เปลี่ยนอีกนานนะครับ ใช้ตัว Sony เหมือนเดิมยาวๆนะครับ แนะนำหูฟังใช้กับโน้ตบุ๊กที่ไมค์จับแค่เสียงคนพูดหน่อยครับ หูฟัง ใช้กับโน้ตบุ๊กที่ไมค์จับแค่เสียงคนพูดครับ อย่างแรกเลยคุณน่าจะผิดจุดประสงค์นะครับ คุณบอกว่าคุณอยากได้ไมโครโฟนที่จับแค่เสียงคนพูด ดังนั้นผมแนะนำว่าควรซื้อไมโครโฟนไม่ใช่ซื้อหูฟังนะครับ คุณต้องแยกแยะก่อนหูฟังที่มีไมโครโฟนแถมมาให้เนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเขาเน้นโฟกัสในส่วนของหูฟัง แค่มีไมค์มาให้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณจะต้องการใช้ไมโครโฟนที่ดีนิดนึง คุณควรที่จะต้องซื้อไมโครโฟนแยก ซื้อหูฟัง 1 อัน ซื้อไมโครโฟน 1 อัน ถึงจะตอบโจทย์ที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คุณต้อง แยกนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ MK04 WASD กดไม่ติดไม่ค่อยติด เคลมแล้วหายปกติดีครับก็ยังดีถือว่ามีประกันนะครับ ไม่ได้ซื้อครับ ตอนนี้ติดตามกดแต่ยี่ห้ออาโก้แต่ที่เห็นจากรีวิวก็ต้องเข้าใจว่าของมันก็สมราคาอยู่แล้วแหละ ใช่อย่างที่ผมเคยบอกเนาะของราคาที่สูงกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ของราคาที่ เน้นเรียกว่าอะไรเน้นราคาไม่สูงเกินไป เขาก็จะมีกลุ่มตลาดของเขา ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ทำออกมาได้คุ้มค่าจริง ๆ นะครับของทาง Tsunami เนาะใช้ 61 เอาไป turn เป็น 61 Max ได้ไหมครับ เสียดายเพิ่งซื้อโอ้โห 61 เนี่ยราคาเท่าไหร่ 599 ว่าตัวนั้นจะเปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้ จริง ๆ ผมมองว่า คนที่ใช้ 61 อยู่อ่ะอาจจะไม่ได้อยากไปกระโดดถึง 61 Max หรอก เพราะว่าราคามันสูงกว่ากันเท่าตัวนะครับ ได้ในเรื่องของไร้สายกับ Hot Swap นะครับ แต่คนที่ซื้อตัว 61 ไปก่อนหน้าเนี่ย น่าจะอยากได้ตัว 61 Pro ไม่เป็นไร กล้องนี้ได้นะครับ น่าจะอยากได้ 61 Pro มากกว่า เพราะอะไรครับ ตัว 61 Pro เนี่ย ผมมองว่ามันเหมือนกับฟังก์ชันอัปเกรดขึ้นมานะครับ ผมใช้คำพูดว่ามันเหมือนฟังก์ชันอัปเกรดขึ้นมานะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ใช่เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบมีสายปกติเลยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่มีสายปกติ แต่ เขาเพิ่มในส่วนของการถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ ภาพไม่ติดเลยครับ กล้อง เสียบสายแน่นดีไหมครับ ลองเช็คดูนะครับพอภาพเลยนะครับ ตอนนี้ Signo eSport ทำคีย์บอร์ด wireless มาสู้แล้วครับก็ผมมองว่าถ้ามันมี 1 เจ้า มันก็น่าจะมีเจ้าที่ 2 เจ้าที่ 3 เจ้าที่ 4 มาเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้รองรับบลูทูธนะครับ จะมีสีขาวไหม ผมคิดว่าเดี๋ยวก็มีนะครับ เดี๋ยวก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ต้องรอสักพักครับใครเล่นเกมออนไลน์ไม่แนะนำ TKL นะครับอันนี้จริง คือคีย์บอร์ดพวกนี้ คุณต้องดูด้วยนะครับว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานคุณหรือเปล่านะครับ มันตอบโจทย์ในการใช้งานดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดพวกนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้เล่นเกม FPS ต้องการประหยัดพื้นที่บนโต๊ะ ไม่ให้โต๊ะเกะกะจนเกินไปนะครับ ไม่มีตัว numpad นะครับ ลูกศร <laughs> เรียกว่ามีดีไหมเนี่ย ดูดิ ปุ่มขึ้นคือไปฝากกับปุ่มฝอฝานะครับ และทีนี้ผมจะกดปุ่มขึ้นยังไง อันนี้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับ เราต้องกด FN ค้างไว้หรือว่าอะไรนะครับ มีสีอะไรบ้าง ตอนนี้จะมีแค่สีเทานะครับ สีชมพูเนี่ยมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เขาจะมีเฟรมด้วย นี่เดี๋ยวผมให้ดู มีเฟรม ถอดเฟรมใส่เฟรมได้ เอาเฟรมไปทำสีได้นะครับ แล้วก็มีสาย USB นะครับ วันนี้ฉากหลังมืดนิดนึง แสงยังพอได้ไหมหรือว่ามืดไปอยากได้สว่างกว่านี้หรือว่าอยากได้มืดนะครับทำงาน 3D แนะนำ Full Size ครับ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ TKL เนี่ยผมมองว่า โอเคครับคีย์บอร์ดน่าจะทนทานอยู่ระดับหนึ่ง TKL ผมมองว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่บนโต๊ะมากยิ่งขึ้นนะครับ คีย์บอร์ดถ้าเราใส่เต็มๆ ครบฟังก์ชัน หน้าตามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนกับตัว MK61 ปกติ แต่ตัวนี้คือแค่ปรับปรุงในเรื่องของการถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ ตัวกรอบถอดไปพ่นได้นะครับ คุณสามารถถอดไปทำสีถอดไปพ่นสีได้ในส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้ที่ผมได้รับมารอบนี้จะเป็นแบบ Blue Switch ตัวที่เป็น MK61 เนี่ยจะไม่สามารถถอดสวิตช์เปลี่ยนได้นะครับ แต่พออัปเกรดมาในส่วนของตัว MK61 Pro เปลี่ยนแค่อย่างเดียวเลยก็คือคุณสามารถถอดสวิตช์ตัวนี้ครับ แล้วก็หนีบ และคุณก็ดึงออกมาได้ นะครับ อันนี้คือข้อดีเลย อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ ฮึบ นะครับ คุณจะสามารถถอดสวิตช์ได้ ทีเนี้ยมันดีอย่างไรนะครับ หนึ่งแหละผมมองว่าคนที่ซื้อคีย์บอร์ดตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้มีผมไม่ได้บูลลี่ผมไม่ได้ดูถูกผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมขอพูดแบบตรงไปตรงมาเนาะคนที่ซื้อคีย์บอร์ดพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการ custom สวิตช์เยอะมากเช่นไปซื้อสวิตช์ตัวแพงๆสวิตช์อันละ5บาท10บาท50บาท20บาทเปลี่ยนทั้งตัวเนี่ยราคาก็จะสูงมากแต่มันจะตอบโจทย์อย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้ผมขอพูดในฐานะอย่างนี้แล้วกันนะครับ การที่คีย์บอร์ดมันสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์อย่างเงี้ยได้ข้อดีเลยนะตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันรับประกัน2ปีถ้าสมมติภายใน2ปีนั้นเนี่ยมันเสียใช่ไหมครับคุณส่งเคลมได้อันเนี้ยไม่มีปัญหานะครับมันสามารถส่งเคลมได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ ถ้ามันเลย2ปีไปแล้วเนี่ย แล้วเกิด มันเสียแค่สวิตช์เดียวเนี่ยอันนี้คือข้อดีเลยคือคุณไปซื้อสวิตช์มาเปลี่ยน1ตัวจบนะครับอันนี้คุณก็สามารถถอดสามารถเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ซึ่งถ้ามาดูในส่วนตัวนี้นะครับเราก็จับใส่เข้าไปง่ายๆเลยเนี่ยสมมติสวิตช์นี้เสียนะครับก็เปลี่ยนลงซึ่งไฟ RGB มันจะแปะอยู่ที่แผงอยู่แล้วนะครับนี่ ไฟ RGB ส่วนมากไม่ค่อยเสียหรอกเสียกันแค่สวิตช์เนี่ยกดเบิ้ลบ้างกดไม่ติดบ้างนะครับหลากหลายอาการนี่ วับใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแล้วก็ keycap ถามว่าไฟทะลุไหมนะครับ keycap ตัวนี้ไฟทะลุแค่ในส่วนของตัวภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่ทะลุนะครับภาษาไทยไม่ทะลุทะลุแค่ภาษาอังกฤษนะครับมีคนถามว่าสวิตช์ประมาณกี่บาทมันมีหลากหลายเกรดหลากหลายราคานะครับต้องบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีตั้งแต่5บาท8บาท10บาทหลายๆคนดูไม่แพงนะสวิตช์ตัวละ10บาท คีย์บอร์ดตัวนี้มี61สวิตช์ ตีไป60สวิตช์ สวิตช์ละ10บาทซื้อสวิตช์ทั้งคีย์บอร์ด600เอ้ยใช่ป่ะ600แล้วนะครับ600แล้วนะครับเอ้ยตัวละ10บาท10บาท10ตัว600นะครับ เปลี่ยนสวิตช์ทั้งอันเนี่ย600บาทแล้วซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้799บาทหมายความว่าอะไรนะครับ แท่นด้านล่างเนี่ยมูลค่า200บาทแล้วก็สวิตช์ถ้าสมมติคุณค่อยๆเปลี่ยนเอาคือคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสวิตช์นะที่จะมีความแตกต่างเนาะและก็ตัวนี้ครับด้านหน้าของเขาเนี่ยก็สามารถตกแต่ง custom ตามความต้องการได้ในส่วนของตัวสายคีย์บอร์ดนะครับสายคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบ USB Type C นะครับจะเป็นแบบ USB Type C นะครับตัว USB Type C ตัวนี้นะครับคุณสามารถไปสั่งซื้อสายมา custom มาเปลี่ยนได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมันของคุณเอาเองแล้วนะครับเคยใช้แล้วหมามองเช้ามาปุ่มกระจาย พิมพ์มันใช่ไหม หมาแมวจะนอนหมาแมวหันมามอง เสียงอะไรเนี่ยดังจังเลย ดังอยู่นั่นน่ะรำคาญพอเราขึ้นไปนอนปุ๊บหมาฟาดเรียบนะครับกระจุยเล่นเกมได้อารมณ์ฟินพิมพ์ดีดแต่ ใช่ครับมันจะฟินมากถ้าสมมติแบบ blue switch ลองฟังเสียงนะครับ นี่คือสวิตช์ของ Blue Switch ตัวที่เป็น Outemu เนาะสายเรามาลองดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับใช้ตอนของอยู่ในประกันไม่เสียหรอกหมดประกันได้2วันเสีย มีใครเคยเจอไหมครับ ผมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ ผมเคยเจอนะครับก็คือ ผมเคยใช้เมาส์อยู่ยี่ห้อหนึ่ง รับประกัน1ปี ผ่านไป1ปี1เดือนเสียครับ ผมก็เลยต้องซื้อใหม่ พอซื้อใหม่ครับผมยังชอบยี่ห้อเดิมอยู่นะครับ ประกัน1ปีเหมือนเดิมครับผ่านไป1ปี2อาทิตย์เสียครับคือแบบ อะไรวะมันจะชอบแบบพังตอนประกันเพิ่งหมดไปไม่นานอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับโคตรเซ็งนะครับสวัสดีครับเอาไปใช้ในที่ทำงานโดนเพื่อนด่าโอ้โหผมบอกได้เลยถ้าสมมติเพื่อนชอบ Mechanical ด้วยกันเนี่ยไปใช้ที่ทำงานแล้วแข่งกันพิมพ์ มันจะมันครับโอ้โหลองคิดดูดิทั้งออฟฟิศอะทุกคน Mechanical Blue Switch อะ อันนี้1เครื่องพอเป็น2เครื่อง พอเป็น3เครื่อง พอทั้งออฟฟิศใช้ Blue Switch พร้อมกันครับ อ่ะด่าทั้งออฟฟิศแน่นอนนะครับแสบตาเพราะ RGB ต้องใช้ออฟตัดครับ ได้หรอ มันไม่ได้แสบตาขนาดนั้นผมขอลองเปิดไฟก่อน อ่ะเดี๋ยวลองเสียบลองใช้งานกันดูนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตเสียบสายกันตัวนี้ วับ เสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวกันนะ กดเปิดไฟที่ตรงไหนเอ่ย อ๋อมันเด้งมาหน้าซอฟต์แวร์เลยนะครับตัวนี้คือผมลงซอฟต์แวร์ไว้มันก็เลยเปิดเข้ามาในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับต้องปรับ brightness สูงสุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อเกินไปเกินไปนะครับนี่เราก็จะเห็นหน้าซอฟต์แวร์เลยจะมีไฟ RGB วิ่งวนๆนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โห โชคดีเนี่ยใส่ออฟตัส ตาไม่บอดว้า สตูผมสว่างมากนะแต่ว่าไฟ RGB ยังคงสู้แสงได้นะครับดูเอาแล้วกัน โอ้โหโชคดี ผมใช้แว่นตาออฟตัสมันก็เลยไม่แสบตาครับ แสงสวยแสงสวยนะครับอันนี้ผมขอพูดเลยว่าแสงสวยนะครับการส่องไฟนะครับถ้าเราดูอย่างเงี้ยมันลอดแค่เฉพาะภาษาอังกฤษก็จริงนะครับแต่ตัวหลอดไฟเนี่ยค่อนข้างสว่างมากนะครับเราจะเห็นว่ามันมีวิ่งวิ่งวนๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว คีย์บอร์ดตัวเนี้ยเราสามารถตั้ง RGB แบบ per key ได้นะครับ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบ ไปทั้งหมดนะครับ อย่างเงี้ยผมเซตเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหมอันนี้มันเป็นแบบ sprint อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเราปรับเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวกันนะColor Preview ผมจะต้อง ปรับ อ่ะ อันนี้ผมอยากได้เป็นสีส้ม เฮ้ย อยากตั้งเป็น per key ตั้งไงวะ เดี๋ยวกัน หาวิธีเซตกัน อ๋อ ตั้งค่าปุ่ม ไม่ใช่ เราต้องปรับเป็นอันไหนอะโหมดอะไรอะ normal เหรอ เฮ้ย ปรับทีละปุ่มยังไงอะ เดี๋ยวก่อน อันนี้อยากรู้ซอฟต์แวร์เลย ผมคิดว่ามันน่าจะปรับทีละปุ่มได้เลยนะ อันไหนคือ fix สีไฟอะ custom สีแดงครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสีเหลืองนะครับ ปุ่มโซนเล่นเกมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็นแบบสีน้ำเงินครับ แล้วก็ในส่วนแถบ FN ตัวนี้เอ้ย F1 F2 F3 F4 F5 ผมจะเอาเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ นี่สามารถ custom แยกแต่ละปุ่มได้นะครับ ตัวนี้ผมขอเป็นสีเขียวครับ ในโซนด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินในส่วนของกรอบตรงนี้นะครับภาพเข้าไปครับ ที่เหลือผมขอเป็นชมพู pink ไม่ใช่ละ นี่ชมพู pink ดูเซ็ตง่ายมาก และคือเป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยด้วยมันเจ๋งตรงนี้แหละครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ผมขอเป็นป๊าป๊าป๊า นี่ครับ อันนี้คือผม custom จากตัวหน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับ พอมาดูคีย์บอร์ดจริงครับ ตรงตามที่ custom เป๊ะนะครับ โซนตรงนี้ออกจะเป็นสีเขียวๆนะครับ ด้านบนผมเอาเป็นหลอดสีฟ้านะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับ และก็เป็นสีน้ำเงิน โซนนี้ WASD เป็นสีแดง และก็รอบๆจะเป็นสีเหลืองนะครับ เรียกได้ว่าเป็น RGB per key RGB per key นะครับ 799 บาท ย้ำอีกหนึ่งรอบ 799 บาท เปลี่ยนสวิตช์ได้ RGB per key มีซอฟต์แวร์ และที่สำคัญ setting macro ได้นะครับ ถามว่ามัน setting macro ยากอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้ setting ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าในส่วนตัวนี้มันเป็นภาษาไทยเลยครับเนี่ย การตั้งค่าปุ่มนะครับ อย่างเช่นปุ่มตัว Q นะครับ ฟังก์ชันเริ่มต้นมันคืออะไรนะครับ ผมขอเป็นฟังก์ชัน macro นะครับ macro ที่ได้รับมอบหมายคืออะไรนะครับ แล้วก็ เซตก่อน หยุดตามจำนวนครั้งที่กด 1 rate ทำซ้ำ macro นี้ อันนี้เราต้องเซตยังไงวะปุ๊บ เดี๋ยวก่อนอยากเซต อ่ะถ้าเซตปุ่มนี้เป็นปุ่มเมาส์ ก็อันนี้ อ๋อ นี่ไงอ่ะถ้าสมมุติอันนี้ก็เป็นปุ่มคลิกนะครับ ตอนนี้ผมตั้งตัว Q ให้เป็นปุ่มคลิกนะครับ อย่างเช่น สมมุติผมจะไปเปิดไลน์ผม double Q มันก็จะได้อันนี้ต้อง apply ก่อน save ก่อนฟึบเรียบร้อย นี่แหละครับ ผมใช้ตัว Q กด Q 2 ครั้ง ก็จะกลายเป็น macro เหมือนคลิกเมาส์นะครับเดี๋ยวผมลองใหม่ นี่นะครับ ไว้ก่อนครับปึ๊บผมใช้ตัว Q นะครับ เห็นไหมตอนนี้เปิดโปรแกรมไลน์แล้วครับ คือมันจะสามารถเซต macro ได้ว่าเราจะให้ปุ่มแต่ละปุ่มเป็นอะไรนะครับ อย่างนี้ให้เราเซตเป็นปุ่มเมาส์ใช่ไหมหรือจะเป็นปุ่มมัลติมีเดียก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้มันเป็น ปุ่มลดเสียงแทนนะครับสำหรับปุ่มตัว Q นะครับ ถ้าผมกดตัว Q เนี่ยก็จะเป็นลดเสียงเห็นไหมอันนี้คือเป็นการเซต macro นะครับ เราสามารถตั้งค่าอิสระได้ ใช้งานไม่ยากนะครับ การจัดการ macro ครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าก่อนนะครับ ก็สามารถกด Record ได้ แล้วก็บันทึกแล้วก็เอาไปใช้งานในส่วนของตั้งค่าปุ่มนะครับ ตั้งค่าอื่นๆ ปิดฟังก์ชัน Windows Lock สามารถปิดได้นะครับ ตั้งค่าปุ่ม Windows เนี่ยสามารถปรับให้เคอร์เซอร์กระพงกระพริบอะไรต่างๆได้ แล้วก็ตั้งค่าในเรื่องของตัว Response Keyboard นะครับ สามารถปรับได้เลย 1000 Hz 125 Hz อะไรต่างๆ เซตได้หมด CEO หายไปไหนครับ CEO บ่นอยากออกห้องไปแล้วนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาผมเพิ่งเห็น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับ โดยเฉพาะ Facebook คือวันนี้ Mark Zuckerberg ปรับอัลกอริทึม Facebook ใหม่อีกแล้วนะครับ ถ้าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะกด reach ในส่วนของหมวดวิดีโอมากๆ ผมไม่รู้อะไรนักหนานะครับ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์เนี่ยสามารถกดไลค์สามารถกดแชร์ช่วยผมนิดนึงนะคือ ผมสังเกตเลยภาพโพสต์เนี่ย reach ปกตินะครับ คือคลิปวิดีโอเนี่ย Facebook กด reach เยอะมาก คือ YouTube คนดูปกตินะ แต่ Facebook นี่คือแบบ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับ คอมผมขึ้นแจ้งว่าไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์หรือไฟล์ได้และกดปุ่ม start ไม่ได้เกิดจากอะไรครับ คอมผมแจ้งขึ้นว่าไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์หรือไฟล์ได้ และกดปุ่ม start ไม่ได้เกิดจากอะไรครับ ลองเช็คอุปกรณ์นั้นดูบางทีอาจจะมีปัญหานะครับ ให้โลกใบนี้เป็นสีชมพู <laughs> ของดีครับนะครับ เกินปุยมุยสึนามิก็ถือว่าคุ้มนะ 799 บาท ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ ทำอะไรได้หลายอย่างมาก ราคาไม่แพงนะครับ และที่สำคัญเลยได้รับประกัน 2 ปี ผมก็ถือว่าน่าจะซื้อใจได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็ฝากกันไว้ ใครอยากได้ ตอนนี้มีขายใน Shopee นะครับ ผมบอกก่อน MK61 มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน MK61 ตัวปกติ เป็นคีย์บอร์ดหน้าตาอย่างนี้ เปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้ MK61 Pro คือตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสามารถถอดสวิตช์เปลี่ยนได้ MK61 Max ถอดสวิตช์เปลี่ยนได้ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ทั้งบลูทูธ Wireless และก็เชื่อมต่อแบบมีสายได้ ราคาตามลำดับ ตัวถอดอะไรไม่ได้เลยถูกสุด ตัว Pro คือรุ่นกลาง ใครอยากได้ไร้สายไปตัว Max นะครับ อันนี้ของทาง Tsunami มีให้เลือกเยอะมากลองดูกันละกันนะครับผมก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับคีย์บอร์ดของทาง Tsunami ตัว MK61 Pro ใครอยากได้ตอนนี้มีขายในทาง Shopee นะครับผมก็ฝากไว้ครับ คืนนี้มีอีกไลฟ์หนึ่งผมบอกได้เลยใครที่ชื่นชอบคอมพิวเตอร์ RGB ไฟตาแตก ห้ามพลาดประมาณ2ทุ่มครึ่งไม่เกิน3ทุ่มเดี๋ยวเจอกัน ไปแล้วครับผมขอตัวไปกินข้าวแล้วเตรียมเครื่องต่อกันแล้ว สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์ใครยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดหน่อยโดยเฉพาะช่องทาง YouTube นะครับ